เส้นทางดนตรีวงพอสสู่การเดินทางครั้งใหม่เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญกับบทเพลงสุดคลาสสิกที่อยู่เหนือกาลเวลา โจ้ อัมรินทร์ COME BACK ขึ้นเวทีด้วยเทคนิคพิเศษ ทรี ดี ยกระดับความสมจริงด้วยทีม ซี จี ไอ ระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังหนังดังฮอลลีวูดและศิลปินรับเชิญธีร์ ไชยเดช พร้อมเหล่าศิลปินสุดเซอร์ไพรส์แท็กทีมเตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่บนเวที Pause Back to Life Concert คอนเสิร์ตแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมจัดแถลงข่าวโดยคุณรัชดา สัทธาพงษ์ Chief Executive Officer Sports Center Entertainment และคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอน เวลา สิบแปดนาฬิกา เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้
อย่างคอนเสิร์ตเนี้ยครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ ไอ อย่างเดียว แต่ว่ามันคือการรวบรวมเหมือนเขาเรียกว่าดราก้อนบอลนะฮะที่มันกระจัดกระจายไปแล้ว วงพอสที่กระจัดกระจายเนี่ยให้มาอยู่ในที่เดียวกันนะครับ จนกระทั่งผ่านมาอย่างที่บอกอะเนาะเกือบเกือบสองปี เราก็รังสรรค์คอนเสิร์ตตรงนี้มาได้ แล้วก็ได้ทีมที่มืออาชีพที่มีศักยภาพที่สุดมาร่วมในการจัดงานครั้งนี้ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณทีม partner ทุกคนที่ที่ช่วยทำให้งานนี้เกิดด้วยครับผมครับ
เก่าเลย
ก็เออพอสเป็นวงที่ผมว่าชาวบ้านและตลาดชอบกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ในฟองเบียร์เป็นแฟนคลับมาก่อนด้วยซ้ำเงี้ยคือ
ครับ
แต่ว่าความความ ความทำยากมีอยู่สองสามประเด็นประเด็นแรกก็คือแบบเรารู้ความสูญเสียของโจ้ไปอ่ะก็ เอาพูดตรงๆเฟ้นนั้นยอดเยี่ยมเนาะแต่ใครไปแทนที่โจ้ได้เพราะมัน มันไม่ใช่เรื่องแค่คุณภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องความจำความรู้สึกที่เรามีต่อเขาใช่ไหม นั่นนั่นนั่นอย่างหนึ่งแต่แบบเจมบอกว่าพี่เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาครับพี่ครับปัญญาประดิษฐ์ครับทำได้ เอาลองดูซึ่งตอนนี้กำลังแบบ render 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 แข่งกันอยู่กับเวลาซึ่งสุดท้ายคงออกมาอย่างยอดเยี่ยม สองคือ เพลงของพอสเนี่ยยุคแรกเขาเป็นแบบร็อกจ๋าๆเลยนะแบบโคตรร็อกอ่ะชาวร็อกเลยอ่ะแล้วถัดจากนั้นมันคลี่คลายเป็นเพลงแบบฟังสบายในชุดมา ซึ่งมันก็เลยแบบ มันมีส่วนผสมที่ ผสมกันดื้อๆลำบากเหมือนกันนะมันต้องเกิดการที่มันทำให้มันกลมกลืนแล้วก็ งดงามเราเลยได้พี่เป้พี่ทูมาช่วยซึ่งก็น่าจะแบบทำให้คอนเสิร์ตนี้ดีงามตระการตาถูกใจประชาชนชาวบ้านและตลาดทุกคนแน่ๆเนาะเออครับ
น้ำตาซึมไหมครับ
น้ำตา
ไม่พอฮะผมว่า
ไม่พอ
พกเยอะๆเลยพกเยอะๆทิชชู่พกเยอะๆเตือนไว้แต่ว่าสนุกสนานก่อนแล้วรู้ตัวอีกที แบบนั้นฮะ
ก็คอนเสิร์ตของพอสคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีบ่อยครั้งหรอกนะครับ จริงๆแล้วตั้งสมัยยุคโจ้เนี่ยก็ไม่เคยมีด้วยซ้ำไป มันเพิ่งจะมามียุคหลังๆนี่แหละ ก็ครั้งที่แล้วก็ตั้งสิบกว่าปีมาแล้ว ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับ อย่า อย่านิ่งนอนใจ เพราะว่าถ้าคุณจะรอครั้งหน้า ผมจะหกสิบแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะไม่สนุกเหมือนครั้งนี้ ยังไงก็ไม่ต้องคิดมากครับ มาแล้วมาเจอกัน ลางานได้ก็ลานะฮะ มาเจอกันแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ มารำลึกถึงความหลังแล้วก็มาร้องเพลง เก่าๆของวงพอสรวมถึงเพลงยุคใหม่ๆนะครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับ เพื่อนเก่าๆทุกคนนะครับ